หากันฟังเทศทำความสงบทำความสงบซะก่อนยิ่งค่อยฟังเทศสงบมันจะได้ยินอะไรว่างั้นถ้าสงบมันจะได้ยินอะไรหากมีปัญหาถามมันหาได้ยินเนื้อเนี่ยมันไม่สงบเต็มที่หรอกมันไม่ถึงกับน,นาจนกระทัง่งไม่ได้ยินอะไรเลยขอให้ทำความสงบอยู่ ในใจแห่งเดียวมันจึงจะฟังเท่านีงจะได้ค่อยได้ความพุทธศาสนานี่สอนถึงใจไม่ได้สอนทึงคนเดื่นึ่งเลยสินสมาธิปัญญาก็สอนใจนั่นแหละวินติคือง,งดเว้นจากโทษนั้นเรียกว่าสติสมาธิคือสำรวมใจมันก็อันเดียวกันน,นั่นแหละ ส่วนปัญญาเกิดจากการสำรวมมันสำรวมอยู่เต็มที่แล้วเมื่อจิตสารวมเต็มที่แล้วมันมีลมัทธิไปงอไปจึงสว่างพ่วงกไปมันตัวปัญญามันเกิดจากสมาธิถ้าหากไม่มีสมาธิมันไม่เบ่งเสียงมันไม่เบง่งลัทมีมันออกไปนอกคือ,อ,อมันเศร้าหมองไปเห็นสิ่งต่าง ไปคิดนึกถึงเรื่องต่างๆให้เศร้าหมองให้มัวหมองในใจให้กุ้มใจให้เดือดร้อนถ้าไม่ทันคนมสงบเองเ okay, นะศาสนานี่สอนถึงใจทั้งนั้นกรรมฐานทัานทำไมยังสอนถึงใจก็อสอนถึงใจแล้วสิพุทธศาสนาก็ยังสอนถึงใจไม่ใช่แต่กรรมฐานอย่างเดียว พุทธศาสนาทั้งหมดสอนเนใจอันเดียวมันต้องมีจุดสำคัญนั่นหนึ่งไว้เรานับถือพุทธศาสนาให้เห็นจุดตรงกลางตรงไหนตรงกลางอตรงนั่นแหละตรงใจนั่นแหละมันออกไปจากจุดนั้นแหละเหมือนกันกับว่า เราจะทําทการทํางานอะไรต้องมีความประสงค์อันหงมุ่งหมายอันหนึ่ยังค่อยทำยังค่อยเป็นหลักฐานมั่นคงไปได้อย่างค่าศึกเราเตียกว่าเรามาไปจนค่าศึกเดี๋ยวนี้้้วต่อสู้กับค่าศึกของเราที่มันลุมล้อมไปจนเร่อยู่ทุกเมื่อตั้งตัวไม่ติด เนั่นจึงทำหลักให้มันคือตัวสมาธิสมาธิคือแปลว่าจิตเป็นหนึ่งแนวเป็นอารมณ์อันเดียวอารมณ์อันเดียวในที่นี้คำเรียกว่าสมาธิจะพิจารณาอะไรก็เอาให้มันสู่อารมณ์อันเดียวเราเป็นสมาธิทั้งนั้นไม่ให้มันแยกออกไป แนวลมต่างๆอย่างเราพิจารณากายก็ตาพิจารณากายนั่นอ <c> ะ <oughs> แยกแยะกายนั้นออกไปเป็นถาดสี่น้ำไฟลมแยกแยะออกไปนั้งแห่อาการสารที่สองนี่กระทั่งเป็นธาตุสีน้ำไฟ,เ,ำไฟเรียกว่าอารมณ์อันเดียวคือมันอยู่ในกายมไม่ออกจากนอกกาย มันต้องตั้งหลักตรนตันอย่างนี้เรียกว่าสมาธิท่านพูดงเรื่องพองมาเปรียบมันก็สงครามเราไปจนต่อสู้อย่างนี้เรียกว่าสงครามากู้เอ้ข้าศึกไอ้การทำสงครามมันสมัยโบราณท่านเรียกว่ามี ค่ายคูประตูหอรบพบขันบริบู์ทุกสิ่งทุกประการค่ายคูนะั้นหมายความว่ามีกำแพงอันหนึ่งชั้นต่อไปเรียกว่าคูน้ำคูน้ำกับคูว่องกขต้องควรในลาส่ห้าวาเรียกวคูน้ำ,นำ,นำแล้วก็มีอีกอเป็นถนนอันนั้นเรียกว่าไม่ไม่ได้สูงคูนะคูดเตี้ยๆแล้วก็มีอีก คูน้ำอีกตอนนึงก็ไม่ไม่ใหญ่เท่านี้หรอกไม่ใหญ่เท่าเดิมนี่เรียกว่าค่ายคูประตูในประตูนั้นอย่างประตูชิมพลที่เราเห็นอยู่โคราชแต่ยวเขาทำลายหมดแล้วเพื่อจะทำวงล้อมรอบคงว่างออกไปประตูน,นมีกำแพงล้อมรอบ เวลาข้าศึกสโตูเข้ามามันต้องพวกอยู่ในกำแพงจะต,ต่อสู้ก็มันต้องขึ้นบนกำแพงบนกำแพงเป็นช่องเล็กๆเ็ก,เกขึ้นบนกำแพงนั้นยิงปืนไปใส่พวกข้าศึกข้าศึก,กซึ่งจะเข้ามาถึงกำแพงนั้นมันต้องข้ามหูสองแห่ง ข้ามคันน้ำไอ้คูน้ำสองแห่งแล้วก็คันคัวหนึ่งคัวจะมาถึงสําแพงใหญ่เขาก็ยิงกันตรงนั้นกัวที่ข้าือเคลียรวมาถึง,งกอแพงมันต้องสนุกยิงแล้วแ้วพวกยิงมันมีไม่หวังที่จะยิงถูกหรอกถูกมันพวออยู่ภายในอันนี้นเรียกว่าค่ายคูยประตูขอรลบในสมัยโบราณท่านทำอย่างนั้น เมื่อมีใครปูประตูมางรถครบบริบูรณ์อย่างนั้นแล้วยากนักซึ่งข้าสุกจะบุกไม่แตกอะายเพราะเหตุใดเมื่อออกไปจนข้าศึกนั้นจะต้องสะสมกำลังเพียงพอใช่ไอยู่ภายในกำลังเพียงพอถ้าแก้วทหารเนี่ยติดตับทั้งติดอาวุธทะเบียงอารครบบริบูรณ์แล้ว ออกต่อสู้คืดออกนอกกำแพงต่อสู้้าสุดอันหาก็ากำลังแล้วอ่อนกำลังแล้วน้อยกลาบกำแพงปิดประตูไว้ค่ายครูประตูหอลบรักษาไวาให้ดีอย่างนี้เรียกว่าข้าสึกทำลายไม่ได้ท่านอุพมาเปรียบอย่างนั้นเพราะที่เราประนข้าสึก คือทำสมาธิให้แน่วแนว่ทำสมาธิให้เป็นหลักปักให้มันมั่นเรียกว่ามีคล้ายปูป,ปูพอโลมถ้าหากว่ามีกำลังเพียงพองเราจงค่อยต่อสู้กับะจนกิเลสต่างอย่างขมลงโกรธขมลงโกรขึ้นมามานอาทิตย์เกิดขึ้นมา,มา,นา,นมาแล้วก็จนต่อสู้ สู้ด้วยอาการยังไงสู้ด้วยอาการที่พิจารณาอย่างมันโลภโลภไปทําไมได้อะไรมามันได้ทันความโลภมันไม่พอความอยากได้ไม่พอถ้าอยากได้ไม่พอนั้นได้มาทําไมได้มาจะมาเลี้ยงร่างกายร่างกายนี้มันเลี้ยงไว้แล้วมันจะเป็นอะไรต่อไปมัอจะกต้องตายต้องแตกต้องตายสลาย ตายเป็นอะไรเป็นดินน้ำไฟลมเราได้มาได้มาได้ไดินน้ำไฟลมมาประสานเรื่องอันนี้แหละไม่ให้มันแตกไม่ให้สลายก็เอาดินน้ำไฟลมปมาบำรุงดินมอัน,นี่มันก็แตกสลายถ้าเก่าก็เป็นดินน้ำไฟลมถอาเก่ากออันวางบำรุงก็จะเป็นดินน้ำไฟลมอันนี้ก็ตัวดินน้ำไฟลมนั่นก็ไม่เห็นเรียมันโกรธเรื่านี้ มันโกรธอะไรโกรธคนนั้นคนนี้สิ่งที่ไม่ชอบไม่พอใจคนนั้นก็เขาจะต้องแตกต้องสลายต้องตายแล้วก็ต้องแตกต้องสลายต้องสลายมันเลยไม่มีอะไรกันไปโกรธที่เคยโกรธไม่มีอะไรมันก็มันก็ปล่อยวางไม่เห็นมีหลักฐานอะไรไม่เห็นมีของมันกลงอะไรของอนิจังทุกขังหน้าตาทั้งวมด ความว่นันมันโกรธมันก็ต้องตายคนนั้นก็ต้องตายเหมือนกันจะเรามันหล,ลงหลงลง,ลงัมามาะมาามันก็เหมือนกันอันนั้นเรียกว่าต่อสู้กิเลสต่างๆเมื่อต่อสู้กิเลสต่างๆอันที่มันกำลังุกทำให้จิตเราพุง่งเพ้อสงสัยไปโดยประการต่างๆ มันสงบลงไปได้ถ้างับสงบลงไปได้ด้วยใจตั้งมั่นเป็นสมาธิถ้าใจไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิก็เลยกตะตะล็กต,ะตะลกตะตะลงปวดเปืนไปเม่อยู่พุงที่จิตใจนะก็เลิกปุงซ่านต่อไปอันนั้นเรียกว่าแพ้เขาเหตุนั้นแพ้เมื่อแพ้เราต้องเข้ามา สู่พระนครคือตัวสมาธิแบบนี้เนะี่ยโบราณท่านบอกว่าไอ้ประจนบภาาศึก็ต้องมีที่ตั้งให้มันคือกำแพงรักษาประตูให้มันเมื่อนี้กำลังมันแล้วค่อยออกต่อสู้ต่อไปถ้าคนใด ปฏิบัติฝึกหัดสมาธิให้มั่นคงถาวรและไม่ต้องเกี่ยวเนื่องถึงเรื่องอูื่องอ่ะไม่ต้องอยากได้น่นอยากแล้นี่อยากเป็นนั่นเป็นนี้อันนั้นในตัวกิเลสเกิดึ้นมาแล้วอันนั้นไม่ไม่ตั้งมันยังไงจะตั้งมันลงให้แน่แน่วแ,แน่ให้เอาให้ตั้งมันให้แน่วแน่ให้เต็มที่สียก่อนแล้วมันยังค่อยไปเองมันจะค่อยเกิดเองเรา คือจิตใจอันหนึ่งจิตอันหนึ่งที่อาตมาพูดนนัจิตคือคู้คิดคู้นึกมันออกไปจากใจใจนั้นมันไม่คิดไม่นึกมันมีความรู้สึกเฉยเฉยรู้สึกตัวที่เฉยแต่ไม่คิดไม่นึกเราไปส่งสายตามจิตที่มันคิดมันนึกไม่มีที่จินถุกเหตุนั้นเีกว่าให้ย้อนกลับคือมหาใจ คิอตัวกลางกลางวางคิดเฉยอ,อยู่ไม่คิดไม่น,นึกแล้วก็สงบได้สงบชั่วคราวเก่าในขณะที่เรากลับปาหาตัวกลางกลางมันสงบชั่วคราวมันไม่สงบเต็มที่ถ้าอยากจะสงบเต็มที่ต้องออกต่อสู้อย่างที่ที่ไปฝังคือจิตที่มันคิดมัน,นึกที่เจรณา เห็นอ้น,นิจังทุกครั้งนะตา,าเห็นสภาวะลงสภาพตามจริงแล้วหมดรับาาบแล้วเข้ามาอยู่คงที่มาอยู่ที่เดือตัวใจเป็นกลางนันเดี๋ยวนี้เราทําเรายังไปจนต่อสู้อยู่ยังไม่สามารถที่จะทําอย่างนั้นได้เราต้องหาตางอยู่เสมอ ให้เข้าถึงตัวกลางเสมอเสมอที่เอาใช้ชนะได้ก็เอาตรงนี้แหละตัวกลางน,นั้นถ้าหากจะรู้เห็นอยากจะรู้เห็นตัวกลางถ้าไม่รู้เห็นตัวกลางก็ไม่ไม่ทราบว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนกันชนะแล้วก็ไม่ทราบว่าจะไปไว้ตรงไหนกันถ้าอยากจะเห็นตัวกลาง อาจารย์อธิบายฟังอย่างใกล้ๆอย่างตื้นๆนี่แหละแล้วก้านลมหายใจจะพักหนึ่งเข้าที่ลมหายใจก้านลมหายใจเนะี่ยมันอยู่ดานไม่ได้หรอกอันลมหายใจนะั่นน่ะมันก้านพุดบลงไปหนะยุดนิ่งเลยไ้่มีไม่มไม้มีส่งส่งหน้าส่งหลังไม่มีทั้งนั้นนะอ่ะยู่เฉย แค่ว่าความรู้สึกก็มีอยู่รู้สึกก็เฉยๆก็มีอยู่อันนั้นตรงกลางเมื่อคิดนึกมันก็ส่งออกไปจากนั้นนะ่ะคือตัวจิตนะจะไปตามมันให้ตามจิตตามนั่นคือว่าตามจิตน่ะคือเหมือนกับคนตามรอยงัวรอยไฟน่ะ้อยเท่าคนนะเน่ปไปต้น มันต้องสะกดเอาอตรงนี้เองมันตรงใจเป็นกลางนี่เองจิงจะเห็นตัวจิตตามเพื่อเคลื่อนหมายคนหนึงตามลอยไม่เห็นตัวยังก็ตามไปเห็นแต่ลอยยังตามไปครั้งเมื่อสะกดเอาตรงนี้อ่ะมันตรงที่เป็นกลางกลางเนี่ยไม่ต้องไปตามมันเพื่อเห็นตัวเลยรัน้ถ้าเห็นตัวแล้วแลตอนนี้ มันคิดแล้วค่ะนี่มันคิดมันนึกมันส่งมันใสายมันวูดมันวายสารพัดทุกอย่างเจนตัวมันล้ะค่ะมันออกไปจากนี้คิดนึกส่งสายวูบวายสารพัดทุกอย่างมันก็ออกไปจากตัวนี้ต่างหากไม่ต้องไปตามมันถ้ากดเข้ามานี่เลยอยู่ตรงที่เอาใกล้ๆอย่างนี้แหละฮาดถ้ามันเำลี่ชชำนานฮาดจะมันคล่องแคล่ว ไม่ใช่หัดวันเดียวแล้วเป็นสองวันสามาแล้วเป็นเท่านั้นไม่ไม่ใช่หัดจนจำได้ํำนานตั้งกี่ปีกี่ปีก็สุดแล้วเลยเรามาํำระตรงนี้แหละเรื่องจิตแห่งเดี้ยวตนี้แหละกี่ปีกี่ปีมันก็จำจำระตรงนี้แหละไม่ต้องไปจำระที่อื่นธรรมะจังหวะของเก่าไม่ใช่เอาของใหม่ของอื่นทั้งหมด ลึกของภายในทั้งหมดของภายหนทั้งหมดของเก่าทั้งนั้นเขาก็จะเจาะลึศานาของเก่าคิดคิดดูสิอันมันคิดมันเรื่องมันคิดไปอะไรมันไปไหนไปแนวเก่านั่นแหละเรื่องเก่านั่นแหละคิดกับลูกกับหลานคิดกับการทำงานคิดกับบ้างกับเรือคิดสงสัยกับหมู่กับเพื่อนคิดกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ คิดของเกานะ่าอ่ะเนี่คิดไปแล้วก็ลืมมาที่เกา่ามาที่หลังเก็ของเก่านั่นแหละเราชำระก,ก็ชำระของเก่านี่แหละไม่ชำระอื่นไงถึงว่าทำหลักให้มันมั่นคือว่าตัวผู้รู้ผู้ที่เป็นกลางกลางน่ะทุรูผู้รู้อยู่น,นนะให้มันมัน่นให้เป็นหลักไว้แล้วจึงตั้งใจชำระ แล้วของเรานี่มันค่อยหายค่อยจางไปเองไม่ใช่ทาวันนี้เราแล้ว,ลวพรุ่งนี้ไม่ต้องทําอีกอย่างนั้นไม่ได้แล้วผูคที่ตั้งคมามจริยังกับตั้งกนนียังที่ท่านพูดนะจิตอื่นแล้วไม่ต้องทําอีกแล้วทําหมดแล้วทําจิตเจตุราแล้วไม่ต้องทําอีกอันนั้นเป็นคนขี้เกียจตอบชอบใจก็ลเกินนะความเป็นจริงท่านผู้วิเศษ ท่านไม่ได้ประมาทจะเป็นยิ่งนอนใจได้อย่างไร<อ>เมื่อเห็นแล้วยิ่งชัดเจนยิ่งรู้แจง้งเห็นจริงแล้วยิ่งขยันหมั่นเพียรยิ่งไม่ใช่เกลียดขี้คลาดเหมืนฟังท่านพูดง่ายเหลือเกินแต่สัเงเกตว่าคนที่ฟังไม่ต้องทําอะไรกิจะี่ผมว่าละทิ้งหมดไม่ต้องเอาอะไรทั้งหมดชอบอย่างนั้นใครก็ชอบทุกคน ลองคิดดูไม่ทําจะทําอะไรข่าวนี้อยู่เฉยๆอย่างสมมติว่าได้สําเร็จแล้วหมดนิพพานแล้วไม่ทําอะไรทั้งหมดจะไปอยู่ไงแล้วกันลองคิดดูการยืนการเดินนั่งนอนไม่ใช่ทำเลยไม่ใช่การกระทำเลย้ไม่คิดไม่นึกการที่ไม่คิดไม่นึกมันจะเป็นได้อย่างไรคนเรามันเป็นไปไม่ได้ท่านคิดท่านนึกท่าน พิจารณาธรรมะของท่านต่างหากมันไม่เหมือนวุทุชนธรรมดาคิดเป็นธรรมนึกเป็นธรรมแล้วมันลงที่สุดถึงอนิจจังทุกขงังนาตามันหมดทนทางมันมันถึงที่สุดแล้วก็หมดทนทางมันเห็นที่สุดไม่เห็นที่ที่หมดที่จิตมีพุทธศาสนาสอนอย่างนี้ อันนี้ที่อาตมาอธิบายเอาเท่านี้แหละทัดสมาธิเรียกว่าอาัดทำสมาธิภาวนานจะนั่งพับเพียบก็ได้หรือนั่งไหนก็ได้แต่ทางถนัดที่สุดคือว่านั่งสมาธิพัดสมาธิดีก,กว่าเมื่อนั่งสมาธิเราต้องกําหนดเอาอันใดอันหนึ่งเป็นอารมณ์ จะพุโทโธก็ถนัดใจพุโทโธก็เอาถนัดอนาปาสติก็เอาถนัดยุบหนอพ้องหนอก็เอาหรือสมาลัหังก็เอาอันใดหนึน่งให้เป็นอารมณ์ให้เป็นปริกรรมคำว่าปริกรรมในที่นี้นั่นให้นึกอยู่เสมอให้นึกให้อารมณ์ให้อยู่กับอารมณ์มาเดียวอย่างว่าอนาปาสติ ไม่ใช่เต่หน้าป่าคือลมหายใจเขาออกนะให้จิตแน่วอยู่ในลมมันน่ะเอาจิตพร้อมจิตพร้อมในขณะลมหายใจเขาออกหายใจออกหายใจเข้าให้อยู่เฉพาะนั่นน่ะที่ท่านว่าไว้หายใจสั้นหายใจยาวอะไรต่างมันยืดยาวไม่ต้องเอาหรอกนั้นเอาเฉพาะนี่แหละลมหายใจให้หายใจเข้าหายออกเฉพาะตรงลายจมูกเท่นั้นเห็นอยู่นั่นน่ะหายใจเข้ามาหายออก หายใจออกหายใจเขาา้า,ามันก็ตายนี่มนุง์ถึงความตายอานาปานที่ตลงถึงความตายเลย่นานมาันตายไปไหนล่ะตายนี่ก็หมดเรื่องทั้ขงขาร่างกายหมดไม่รู้สึกอะไรม่จะลมมท่านั้นน่ะลมนั่นก็หายไปในเวลามันเป็นสมาธิจริงองจังลมนั่นก็หายหมดไม่รู้สึกตัว พิจารณาลมหายใจเขาออ้าเป็นพิจารณาเห็นผู้ตายอะไรมันตายมันตายเป็นอะไรกายนี่มันของแตกของตายเดีย๋ยวนี้มันก็ตีงตัวได้อยู่กระดูกกระดิกได้อยู่มีลมหายใจเขาออ้าถึงมนมาลมหายใจเข้าแล้วมันหายใจออกมันก็ดับสูญไปมันก็เย็นมันก็ มันพบวมขึ้นมามันอุดขึ้นมาเี๋ยวมันก็เปือยเน่าไปแล้วลายไปมันก็ไปปินดินเน่าไปลงข้าวตนและวมันเกิดมันเกิดมาจากไหนหรอมันก็มาจากดินเน่าไปลงต้านตอหรอมันเลยหมดที่อนาปานสติเลยหมดหรือพิจารณาเลยเป็นเป็นธรรมไปจิตมันเข้าถึงธรรมแล้วครับมันสงบเข้าถึงธรรมแล้ว อยู่นิ่งเฉยที่ตอ้องทำการว่าอันนั้นดีอันนี้ดีเท่ากันนั่นแหละไม่มีพิแตกอะไรกันหรอกขุดโถก็ดีหรือว่าอนาปารตียึงถูกนิสัยหรือว่ามัณานาตียิงถูกนิสัยอะไรต่างๆอสุภากรรมฐานนี่ถูกนิสัยไปหาหัวแต่ค้นหัวาหายถูกนิสัยของตน เลยไม่ถูกสักทีพิจารณาาป่าจะมุดเครื่อ,นะอ,อ,ของขา,า,าก็ว่าฐานองค์ลงความตายแล้วมุดเท่านั้นเนี่ยกรรมฐานทั้งองหมดอ,ามาามมอยู่ที่ความตาย้าลงความตายมันปล่อยวางมดุดมันก็ว่างเปล่ามันก็หลงถึงหลักอันที่พูดตะกี้นี่วะเข้าถึงความเป็นกลาง คิดก็นิ่งแนวเป็นสมาธิอันนี้เรียกว่าหัดสมาธิเราทำันเลย